สวัสดีครับ นี่เป็นฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ ที่ยกกำลังค่อนข้างสูงนะครับ เป็น sin x ทั้งหมดยกกำลังห้าครับ integral sin x ทั้งหมดยกกำลังห้าเทียบตัวแปร x ครับ ก่อนทำนะครับ อย่าเพิ่งรีบใจร้อนเอา sin x ไปยัดใส่ x เลยนะครับ พิจารณาใจเย็นๆก่อนครับ ทบทวนความรู้กันนิดนึงก่อน นั่นก็คือ sin x ทั้งหมดกำลังสองบวก cos x ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ย เท่ากับหนึ่งนะครับ เป็นวงกลมหนึ่งหน่วยถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราย้ายข้างนะครับ ให้เหลือแต่ sin x นะครับทางเดียวนะครับ ก็คือ sin x ทั้งหมดกำลังสองจะได้เท่ากับอะไรครับ ก็จะได้หนึ่งลบ cos x ทั้งหมดกำลังสองครับ เราจะเลือกใช้หนึ่งลบ cos x ทั้งหมดยกกำลังสองครับ แทน sin x ที่ยกกำลังสองอยู่นะครับ และทีนี้เราจะแบ่งอย่างไรนะครับ หลักการทำโจทย์ดึง sin x ออกมาอันดับหนึ่งก่อนนะครับ จะทำให้ sin x เนี้ย ฝั่งหนึ่งเหลืออันดับสี่ ฝั่งหนึ่งเหลืออันดับหนึ่งครับ เท่ากับแบบนี้ถูกต้องไหมครับ sin x ทั้งหมดกำลังสี่ คูณกับ sin x นะครับ เมื่อเอามารวมกันมันก็จะได้กำลังห้าถูกต้องไหมครับ อย่าลืมเติม dx นะครับ เอาละครับตอนนี้ โปรดจดจำไว้หน่อยนะครับ ก็คือ sin x ทั้งหมดกำลังสองได้เท่ากับหนึ่งลบ cos x ทั้งหมดกำลังสองครับ เราจะเอาข้อความในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ไปดำเนินการในพจน์นี้ครับ ผมลบก่อนนะครับ อ่า เราทำอย่างไรได้บ้าง sin x ทั้งหมดกำลังสี่สามารถกระจายออกได้อีกนะครับ เป็นอะไรครับ เป็น sin x ทั้งหมดกำลังสองซ้อนกับกำลังสองแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งได้เท่ากับกำลังสี่ไง แล้วก็คูณกับ sin x ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย เรากระจาย sin x ทั้งหมดกำลังสองในนี้ครับ เป็นหนึ่งลบ cos x ทั้งหมดกำลังสองครับ นะครับ ดังนั้นก็จะได้เป็นหนึ่งลบ cos x ทั้งหมดกำลังสองซ้อนกำลังสองแบบนี้ครับ คูณกับ sin x ครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อไป ดำเนินการนะครับ จัด นะครับ ตัวแปร u ผมให้ตัวแปร u นั้น เท่ากับ cos x ครับ u เท่ากับ cos x ไม่ใช่ cos x อันดับสองนะ เป็น cos x เฉยๆ ดังนั้น เมื่อผมกำหนด u เป็นอะไร ผมก็เอามาใส่ในตัวแปร x ใช่ไหมครับ ให้เป็น cos x ซะ ดิฟได้อะไรนำมาอยู่ใต้ dx ตรงนี้ก็จะเป็นพจน์ส่วนนะครับ ดำเนินการนะครับ ผมขอลบอีกครั้งนะครับ ผมลบบรรทัดนี้แล้วกันนะครับ ดำเนินการ นะครับดำเนินการออกมาได้เป็นอะไร ได้เท่ากับ อินทิกรัล หนึ่งลบ cos x ทั้งหมดกำลังสองซ้อนกำลังสองอีกนะครับและก็ sin x d เปลี่ยนจาก x นะครับเป็น u ซะนะครับซึ่งก็คือ cos x diff cos x ได้อะไรครับได้ลบ sin x นะครับไม่มีปัญหาครับถ้าเรา diff แล้วตัดกับใครเขาได้ดังนั้นเรามีพจน์ sin x อยู่ และพจน์ส่วนเป็น sin x ครับตัดกันหายครับ ดังนั้นนะครับพจน์ บรรทัดนี้ จัดรูปได้ดังต่อไปนี้ครับผมขอลบนะครับใครไม่ทันก็จด แล้วก็กด stop ดูนะครับจะช่วยได้เยอะครับ เป็นอินทิกรัลหนึ่งลบ cos x ทั้งหมดกำลังสองซ้อนกำลังสองใช่ไหมครับทั้งพจน์เลยผมเปลี่ยนเป็น u แล้วดังนั้นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเป็น u กำลังสอง ซ้อนแบบนี้ sin x ถูกตัดแล้วนะครับและก็ du เห็นไหมครับราบเรียบโล่งอย่าลืมนะครับเครื่องหมายลบดำเนินการเสร็จแล้วนะครับไหลออกไปข้างนอกนะครับติดลบอยู่ข้างนอก เพราะว่ามันเป็นหนึ่งส่วนลบหนึ่งพลิกขึ้นมานะครับก็เป็นลบหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับหรือคือลบหนึ่งนั่นเองนะครับอยู่ตรงนี้ เมื่อไม่มีปัญหาแล้วนะครับกระจายนะครับหนึ่งลบ u กำลังสองออกมานะครับก็จะได้เป็นลบ อินทิกรัล หน้ากำลังสอง ลบสอง นะครับหน้า หลังครับ แล้วก็บวกหลังกำลังสองครับ เทียบ du ง่ายไหมครับไม่ยากเลยจัดรูปได้อะไรครับมาดูในบรรทัดนี้ครับ ผมขอลบสองบรรทัดนี้ออกนะครับ พื้นที่จำกัด อ่าเอาละครับ ลบไม่ต้องไปยุ่งมันครับรักษาไว้นะครับ อ่าลบไม่ต้องไปยุ่งมันดังนั้นอินทิกรัลนะครับหนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่ง ลบสองคูณหนึ่งได้สองนะครับสองคูณ u กำลังสองนะครับลบสอง u กำลังสอง บวก u กำลังสองซ้อนสองนะครับเป็นสองคูณสองได้ u กำลังสี่ และก็ du ครับผม กระจายด้วยคุณสมบัติเชิงเส้นครับ พจน์หน้าพจน์กลางพจน์สุดท้ายครับได้เป็นดังนี้ครับ ก็จะเป็น ลบนะครับใส่วงเล็บกันไว้เลย อินทิกรัลหนึ่ง du ไม่มีใครเขาเขียนหนึ่งนะก็เขียนอินทิกรัล du ซะลบสองอินทิกรัล u กำลังสอง du และก็บวก u กำลังสี่ครับอินทิกรัล u กำลังสี่ du ดำเนินการให้เรียบร้อยครับ อินทิกรัล u นะครับ อินทิกรัล du ได้ u นะครับบวก c แต่เราละ c ไว้ก่อนครับเราจะใส่ c พจน์สุดท้ายเลยนะครับดังนั้นก็จะเป็น u ลบสอง u กำลังสาม ส่วนสามครับบวก u กำลังสี่ ส่วนสี่ครับและก็บวก c ครับผม ดำเนินการกระจายนะครับเอาลบคูณเข้าไป นะครับทั้งสามพจน์นะครับได้ผลออกมาเป็นพจน์ กลางนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดู ขออนุญาตลบนะครับ ก็จะเป็น ลบ u บวกเศษสองส่วนสาม u กำลังสาม ลบ หนึ่งส่วนสี่ก็ได้นะครับหนึ่งส่วนสี่ u กำลังสี่ และก็อย่าลืมบวก c ครับ เรากำหนดเอาไว้ตอนแรกนะครับว่า u เท่ากับ cos x ดังนั้นจัดการให้เรียบร้อยครับดังนั้นเท่ากับลบ cos x บวกเศษสองส่วนสาม cos x ทั้งหมดกำลังสามครับลบเศษหนึ่งส่วนสี่ cos x ทั้งหมดกำลังสี่บวก c นี่คือคำตอบนะครับของการดำเนินการ หา อินทิกรัลของ sin x ทั้งหมดกำลังห้าครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะฝึกหัดทำได้นะครับลองฝึกหัดโจทย์ข้อต่อไปนะครับก็คือ sin x ทั้งหมดกำลังเจ็ดดูว่าหลักการนี้ใช้ได้ไหม ลองหัดทำดูนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับที่กำลังฝึกทำ ผมอาจารย์มดธีรวุฒิแสวงบุญขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ